ว่าเดือดอีกแล้วโอ้ยมีชกมาเลยทางด้านของเนี่ยแดงแดงโอ้โห นี่ไง ไฟขับไทยแลนด์แล้วก็เลยกลับไปมาแล้วจ้าเทพว่าไปที่ออกหน้าไหนก็ได้
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับแม่กลองสังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรครับพี่
สิบบาทครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เอ่อ วิ่งรถไลน์แมนครับ
โอเคครับอ่าคิดไงสามนาที
สู้ครับ
เต็มที่นะครับโอเคครับขวามือชื่ออะไรครับผม
อ่าผมสวัสดีครับผมชื่อเดอะฮัคแดนใต้ครับผม
โอเคครับทำอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
เป็นพนักงานบริษัทครับ
อันนี้เคยชกหรือเปล่าครับ
เคยสามสี่ครั้ง
โอเคครับผมอ่ารู้จักกันดีโอเคครับผมเต็มที่นะฮะ และต่อจากนี้ผมให้คุณสู้อย่างเข้มแข็งและแสดงจิตวิญญาณของนักสู้ในตัวคุณออกมาถ้านักสู้พร้อมแล้วชนหมัดครับ ใส่ฟันยางเลยครับผม โอเค
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ถอดแว่นหน่อยนะขอโทษนะครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะกรรมการเคนจิจากไฟท์คลับนอร์ทไซด์นะครับเชียงรายนะเราส่งตรงมาเลยนะครับ
โอเคครับผมแยกไปไกลเลย
แล้วที่สำคัญนะขอเสียงเป็นกำลังใจทั้งคู่หน่อ
คนละฝั่งเลย พร้อม ขวาพร้อม
ย
มาเลยคู่นี้มีอีกแล้ว
พร้อม พร้อม
เหนือตัวนะอาวุธแน่นๆนะ
ไป
โอ้โหกล้ามเนื้อดีมากเด้อฮะแต่ไง
คู่นี้ นี่ไง
ครับสิบบาทเอาเลย
นี่ไง
มวยมีชั้นมีเชิงทั้งคู่เลยคู่นี้บอกได้คำเดียวว่าเดือดอีกแล้วมวยมีเชิงมาเลยทางด้านของสิบบาท
ไม่เป็นไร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 ไปไป
เอาเลย
เดี๋ยวฮัทนี่เตรียมตัวมาดีมากๆนะ
เอาละเว้ยนั่นบึกทีเดียวอย่างที่บอกว่าแข่งโป๊กเอาไม้หน้าสามตียังไม่มีสะเทือนเลยเอาละครับทางด้านของสิบบาทนี่ไม่ธรรมดามวยดีมวยมันไฟขับไทยแลนด์แล้วก็แล้วก็แล้วก็เช็คบิลได้ไหมเดินหักได้ไหม
นี่ไง โอ้ย นี่ไง
เฮ้ครับแยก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 ไม่เป็นไร
คนต่างแข็งนะคู่นี้พลาดไปมีโดนมีนับแน่นอน
โอ้
มาแยกก่อน
มวย กันเลยบอกเลยคู่นี้มวยมี
แยกก่อนไป พร้อมพร้อมไป
มีทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นเดอะฮัคแดนใต้หรือจะเป็นสิบบาทก็ตามมาเลยเตือนกันอีกแล้วมามาเรือจ้าทางด้านของเดอะฮัคแดนใต้ดูเหมือนจะเริ่มเล่นเครื่องกันแล้วเว้ยทางด้านของเดอะฮัคแดนใต้
เหลือเวลาอีกสองนาที
แล้วก็ สองนาที
สองนาทีสอง
สองนาที
ไปแล้วหนึ่ง
นาที
สองเท่าไหร่ปล่อยแบบไหม
นาที มาแล้วเว้ยเอาแล้วต้องปล่อยของกันแล้ว
มีเท่าไหร่ใส่
ใส่เลยใส่เลย
ปล่อยของแล้วมาใส่แล้วเว้ยจับไป
ใส่ไป
ตี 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 โอ้
แยก โอเคครับแยกก่อนแยกก่อน
ปรบมือเป็นกำลังใจหน่อ
ไปไปแยกฝั่งก่อนไป
ย
คู่
พร้อมพร้อมไปไป
ทั้งคู่เลยว่าเฮ้ยมวยคู่นี้บอกเลยว่าเปรียบมาถูกคู่มากๆมาแล้วจ้าสิบบาทเตะขวาแล้วก็เดินหักแดนใต้
ใส่เลยใส่เลยมีอะไรเสีย
ตีได้ไหมตี
สาวไทยถูกลง
ตี
จับตี
ตี
ตีตีโอ้ไล่ขาไล่เข่าแล้วต่อสิบบาทนี่เว้ย
แยก แยกก่อนครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน ฟังกรรมการหน่อยนะฟังกรรมการหน่อย
มวยมีชั้น มวยมีเชิงนะทั้งคู
พร้อมพ่ร้อม
มาแล้วถือว่าถูกคู่เลยคู่นี้
ไป อย่ากอดกันเยอะอย่ากอดกันเยอะ
ได้ลุ้นยาวๆแน่นอน
มีเท่าไหร่ก็ใส่กันไปให้หมดนะ
ออกหน้าไหนก็ได้
มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะ
มวยคู่นี้ออกหน้าไหนก็ได้ ลงแล้ว
ไอ้ลุกขึ้นมา
มาไหวนะ
เกือบหลับแต่ลุกขึ้นมาเต้นได้ฮะเหลือห้าต่อนะ
ไหวนะไหวนะ
และต้องเหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีสุดท้าย
ตั้งการตั้งการพร้อมพร้อม ไปไป
นาทีสุดท้ายแล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจหน่อย
โอ้ เดอะฮักได้ใต้เกือบหลับแต่กลับมาได้เฉย
ก็
เอาเลย
พลิกกันได้โดนกัน
เฮ้ยเอาเลย
แลกกันแล้วแลกกันแล้ว
ได้นะ หนึ่งนาทีสุดท้ายเอาเลย
นาทีสุดท้าย
มาแล้วเดอะฮัก
หนึ่งนาที
ไม่มีอะไรเสียเอาเลย
โดนเข้าไปมีเอาคืนเหมือนกันสิบบาทเดอะฮักแดนใต้ดูชั้นดูเชิงมวยคู่นี้ไม่ธรรมดาแต่สาด
เหลือเวลาสามสิบวิสุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้วเวลาพวกคุณจะหมดแล้ว
สามสิบวิสุดท้ายมี
สามสิบสุดท้าย
มีเท่าไหร่ใส่ไป
มา มา
มีเท่าไหร่ใส่ไป
มา มาเอาเว้ยสิบบาท
ยี่สิบวิสุดท้าย
เทคนิค เดอะ ฮักแด
ยี่สิบวิสุดท้าย
นใต้ มา
หมดแล้วหมดแล้ว
เว้ย
สิบห้าวิสุดท้ายครับ
บีเลย บีเลยสุดท้าย
พูดให้รถกันเลย
สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
เอาเช็ดเอ
สิบวิสุดท้าย
เอาเฮ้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 
โอ้
เฮ้
ยอด
เยอะเยี่ยมมาก
คุณแอดปูหินครับเชิญจุดรวมตัวนักสู้ครับคุณแอดปูหินครับ
เอาเนี่ย นะครับนักสู้ บอกความรู้สึกหน่อยสุดยอดเลย
คุณแอดปูหินนะคุณตัวนักสู้เลยนะ
แต่คู่นะสุดยอด บอกความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงบ้าง
คู่นี้นี่สุดยอดจริงๆเลย
แดนใต้สุดยอดเหมือนเดิมเลยสายมือเป็นไงบ้างครับ สุดตีนครับ โอ้โหสุดยอดเลยครั้งแรกเนาะ มาใหม่นะสุดยอดนะผมดูแลด้วย
และต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านอบตปรีชากองบัญสินครับนะครับเจ้าของค่ายมวยอ่า
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรง